เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเปิดการ์ด สิบ ดับเบิลยู นะครับ บอลโลกนั่นเองนะครับ ก็ซื้อตุนเอาไว้นะ รอวันที่มันเอาออกไปแล้วก็ไม่มีการ์ด แล้วก็แพ็คสำหรับปี สิบ ดับเบิลยู ซี เลยนะครับ ตอนนี้มันจะมันจะไปเป็นของ ศูนย์หก ยู หมดแล้วนะครับ ก็จริงก็อยากเปิดอยู่นะไออันนี้นะครับ แต่ก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน ดูดูไว้ก่อน ตังยังเยอะอยู่นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเลยที่เป็น สิบ ดับเบิลยู แล้วนะครับ เนาะ ใช่ เราก็มาเปิดการ์ดซื้อเอาไว้นะครับ หนึ่งร้อย เอ็ม ด้วยกัน หนึ่งร้อย เอ็ม เป็นการ์ด สองร้อย ชื่อนะครับ ใบละมันไปอยู่ไหนวะเนี่ย ใบละ สองจุดห้า ล้านนะครับ อ่ะ อยู่นี่นะ ห้าสิบ ใบด้วยกันก็เป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านนะ ไม่ได้แค่ร้อยล้านนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านนะครับ ห้าสิบ ใบ สองร้อย ชื่อดูว่าจะได้ถึงหรือเปล่าคือมันต้องได้ตัวโหดๆมาบ้างนะครับ ไป จัดไปนะครับ ยาวๆไปเลย ห้าสิบ ใบรวดครับ ไป กัวดาโดครับ นอยเออร์มาแล้ว สามล้าน แต่จริงก็ขี้เกียจนับนะ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ ฟันเดอร์ซาปีนี้ห่วยจังเคดิล่าครับ สี่ล้านเมซุตโอซิล ค่าพลังเยอะนะ แต่ถูกนะครับ แมตเตสเกอร์ครับ มันเป็นปีที่วิ่งช้าไม่ค่อยมีคนนิยมใช้นะครับ คนจะไปนิยม ศูนย์หก ดับเบิลยู เพราะมันวิ่งเร็วนะ ส่วนเมซุตโอซิลเท้าขวามันก็แค่สองนะ ปกตินะครับ แมตเตสเกอร์อีกแล้ว เมสซี่ครับวันเดอร์วาร์ดครับ กำลังจะผ่านไปครึ่งทางแล้วนะ ครึ่งทางแล้ว มา ทีละใบ มาเชลาโน่ครับ รู้สึกรัวแล้วจะตังหายไปนะ ดาวิดซิลวา โบจาน วิตอร์วาเดสครับ ซาคาโด เมซุตโอซิล โอ้โห มันไม่ผ่านตัวไหนมาบ้างวะเนี่ย ยังไม่มีระดับสิบล้านเลยนะ เวลูนี่ครับ อะไรเนี่ย ไม่มีสิบล้านเลยนะ อีกัวอินมันก็ออกยากไปแล้วนะ เพราะว่ามันราคามันกลับไปแล้วนะครับ ฟานเพอร์ซี่ครับ อังเดอเปโล โอ้โห ลีชุงยอง ฟิลิปเปอร์ลุย เบนเซม่า อีกหกใบ โอ้โห อ่ะห้าใบอะออกหน่อย ไม่เฉียดแบบ แพงๆเลยนะครับ โอ้โห เมซุตโอซิลครับ ผมเชื่อว่า การ์ดใบนี้เมื่อเอามาขายด้วย อี พี แล้วเนี่ย ลดเปอร์เซ็นต์ไปพอสมควรเลยนะครับ ดูเราก็ ไม่ได้อะไรนะครับ แน่นอนว่าเอาเงินไปละลายเล่นตาม ตามนโยบายที่เขาตั้งไว้นะครับ ก็เงินจะได้ ออกจากเซิร์ฟไปบ้าง แต่มันก็แจกเพิ่มเข้ามาใช่ป่ะ เราก็เอาเงินนั้นแหละไปซื้อนะ โอ้ โอเค ไม่ต้องไปนับนะครับ เจ๊งเยอะแยะมากมายนะ เอาไว้ พบกันใหม่ครั้งหน้าแล้วกันครับ จะเปิด แพ็คศูนย์หก ยู หรือเปล่าก็ติดตามดูกันไว้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ